กินก็กินเวลาตอนขนาดนี้จ้ะ ตัดแล้วฉันก็จะ เก็บใส่ถุง เพราะเขาคัน นี่จ้ะ คีบแบบเนี้ยพี่น้องนี่คีบแบบนี้ เนี่ย เราตัดแล้วใช่ไหมเนี่ยคีบ ไม่คันเลยจ้ะทีนี้ เธอทำอะไรฉันไม่ได้แล้วนี่ เนี่ยพี่น้องเราก็คีบแบบนี้ นี่ ตัดเสร็จ นี่จ้ะ มีกรรไกรก็ดีแบบนี้ ตัดจุ๊บแล้วก็หนีบแบบนี้ นี่ จ้ะ สุดยอดกรรไกรดีนักแล ตัดชึบๆก่อน แล้วก็คีบแบบนี้ว้าว สะดวกสบายเหลือเกิน วันนี้เอากรรไกรมาแล้วจะเก็บ ตำแยไปด้วยจ้ะพี่น้อง เราเอากรรไกรมาเก็บตำแย จะเก็บง่าย ตัดแล้วก็หยิบอย่างเงี้ยมันก็ไม่คันเท่าไหร่เนี่ยพี่น้อง นี่จ้ะ ตัดไว้ไง ตำแยกำลังออกอ่อนๆอย่างเงี้ยอร่อย ต้องเก็บตอนเขาอ่อนๆตำแย จ้ะ อย่างเงี้ยแล้วก็ ก็เอากรรไกรหนีบ เพราะตำแยเขาตอดตัดก่อน แต่ถ้าเขาไปโดนน้ำแล้ว ตำแยจะหมดฤทธิ์แล้วจ้ะ กินกับตำซั่วกันวันนี้ นี่ จับแค่นี้ มันจะได้ไม่ตอดเรานี่เก็บวิธีเก็บ ตำแยไม่ให้ตอดมือ ตัดชึบๆเลย เป็นผักที่อร่อยมากนะจ๊ะตำแย ชุบแป้งทอดก็อร่อย ฝรั่งก็ชอบถามว่าฉันทำอะไร เนาะพี่น้อง สมุนไพรทั้งนั้น นี่ อร่อยด้วย หมามาละหมา นี่ ฉันเห็นอันนี้ผัก ผักชีล้อมพี่น้องจ๋ากำลังอ่อนๆเลย เก็บผักชีล้อมไปกินด้วยดีกว่า นี่ผักชีล้อมกำลังขึ้น อ่อนๆวันนี้อร่อยจ้ะ นี่ โอ้ขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวพาเก็บผักชีล้อมไปกินอีก ช่วงนี้คนเดิน ออกกำลังกายเยอะ แล้วเขาก็ถามฉันว่า เธอทำอะไรพี่น้อง สงสัยต่อไปฉันต้อง ไอภาษา เยอรมันบอกเขาว่าชื่ออะไรด้วยละต่อไปนี้ มันอยู่ในป่านะพี่น้อง คนเยอรมันอากาศดีเขาก็ มาเดินออกกำลังกายกัน เยอะมากเลย ลูกมาเดินออกกำลังกาย ลักษณะผัก แบบนี้ ตุ่มบ่ ทำไมปวดท้อง กินนั่นลงไป จ้ะพี่น้อง ฉันจะไปไปดูผัก อ่า ผักกาดป่าอีก เก็บไปอีกนิดหน่อยวันนั้นเก็บไปกินอร่อย เดี๋ยวฉันจะไปดูอีก ส่วนผัก ผักอ่าเสี้ยนฝรั่งพอแล้วจ้ะ พอแล้ว พอได้ไปกิน รอให้เขาโตเขาสูงกว่านี้ฉันจะมาเก็บอีกที ได้ออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็ได้คุยกับฝรั่งด้วย ฝรั่งเขาก็ทักทายดี กลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ได้ผักไปกินแล้วจ้ะย่างกลับบ้านกับกับแสงแดดที่แบบสุดแบบ กับแสงแดดที่แบบสุดสดชื่นนะพี่น้องจ้ะ อากาศหนาวแต่มีแดดก็คือแบบ รู้สึกแบบ หายใจปลอดโปร่งดีพี่น้องจ้าก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม เข้ามาให้เป็นกำลังใจฉันด้วยจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่ละจ้ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะพี่น้อง